เฮ้ย โอ้ย ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่นานะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่นานะครับ จะไปตกปลาหมอในร่องนาหน่อยนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางนะไปที่นานะครับ ตอนนี้อยู่อำเภออุทัยนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เริ่มทำนาใหม่แล้วนะครับ ข้าวเหลืองหมดแล้วนะครับ พร้อมจะเกี่ยวแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่สวนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตกปลาในคลองนะครับ ในสวนก็จะมีคลองส่งน้ำเข้านานะครับ อันนี้เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ปลาก็ไม่ได้ปลาเลี้ยงนะครับ ปลาน่าจะลงมาจากตามท้องนานะครับ ลงมาอยู่ในสระ ในคลอง โอ้ น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ ครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็จะพามาตกปลาในคลองธรรมชาตินะครับ ก็วันนี้จะใช้เบ็ดไม้ไผ่นะครับ วันนี้เอามาสามคันนะครับ อันนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนะครับ สองคันนี้ จะมาลองคันใหม่ดูนะครับ ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ ส่วนคันนี้เป็นคันตกปลากดนะครับ เดี๋ยวเผื่อได้แวะตกปลากดนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูคันใหม่สองคันนี้นะครับ ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ ครับ รอติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเหยื่อที่ใช้นะครับ เป็นกุ้งฝอยนะครับ อันนี้ไปดักมาเมื่อคืนนะครับ หลังเลิกงาน แล้วก็ซื้อไส้เดือนมาด้วยนะครับ ติดมือมาครับ มาตกปลาธรรมชาติแบบนี้นะครับ ต้องเตรียมเหยื่อไว้เลยนะครับ ไม่ได้เหยื่อหนึ่งก็ต้องใช้อีกเหยื่อหนึ่งนะครับ กลับบ้านยังไงก็ต้องมีปลาติดมือกลับบ้านนะครับ รอติดตามรับชมนะครับ อันนี้ดักเองนะครับ ดักตอนเลิกงานมาเมื่อคืนนะครับ น่าจะตรงอยู่นะครับ ทำแบบรวดเร็วนะครับ ครับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นลูกกุ้งนะครับ กุ้งฝอยนะครับ อันนี้เลิกงานมาเมื่อวานนะครับ 2 ทุ่มก็ไปดักลูกกุ้งมานะครับ มาแล้วครับปลาหมอครับ หนึ่งแต้มครับ ครับบรรยากาศภายในสวนนะครับ ลมเย็นอยู่นะครับ ลมเย็นเย็น เหมาะกับการพักผ่อนนะครับวันหยุด ฝั่งทางโน้นจะเป็นนาข้าวนะครับ ปลูกข้าวเดี๋ยวน่าจะ ไม่กี่วันน่าจะเกี่ยวกันได้นะครับ เหลืองแล้วครับ เอาละครับมีอาการแล้วครับ คันนี้นะครับ ดูทุ่นนะครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห มีแต่ไซส์เล็กๆนะครับ เงียบนะครับ ตัวใหญ่ๆไม่รู้ไปไหนหมดนะครับปกติจะได้ <coughs> พวกปลานิลปลาดุกนะครับ แล้วก็ปลาหมอตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวเกือบเท่ากับปลาหมอเทศเลยนะครับ คลองตรงนี้นะครับ แต่มา ครั้งสองครั้งหลังๆมาไม่เจอตัวเลยนะครับ ตัวใหญ่เจอแต่ตัวเล็กๆครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ เดี๋ยวต้องย้ายที่ใหม่นะครับ จะลองเปลี่ยนที่ใหม่ดูนะครับ สงสัยจะไม่หมานนะครับตกปลาไปฟังเสียงพระสวดไปนะครับ น่าจะมีงานแถวๆนี้นะครับ ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนที่ใหม่นะครับ ที่เดิมไม่กินนะครับ เอานะครับมีอาการแล้วนะครับ ปื๊ดโอ้ย โอ้ยขยง ขยงเล็ก โอ้ย ปลาขยง แต่ไม่ได้ตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวคงต้อง ไปหาไม้ใหม่นะกว่าครับ มาลองดูไอ้คลองน้ำไหลดูหน่อยนะครับ นี่แค่ไส้เดือนตกนะครับ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยมีตัวใหญ่นะครับ เอาแล้วเอาแล้ว งานเข้าแล้วครับ ไส้เดือนนะครับ ผมนึกว่าจะไม่มีตัวนะครับ ไซส์เล็กครับ มีตัวอยู่นะครับตรงนี้ ไปนั่งตกในสวนตั้งนานนะครับ ปลาอยู่หน้าสวนนี่เอง ได้แล้วนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องไกลหน่อยนะครับ เอาวางตรงนู้นแดดมันร้อนนะครับ เอาละครับ ครับ ก็ได้ปลากดนะครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็เป็นตัวเล็กๆนะครับ ห้าหกตัว แล้วก็ปลาหมอนะครับ ปลาหมอเดี๋ยวจะเก็บไว้ เอาไว้ไปลองตกปลาช่อนนะครับ ครับ ผลประกอบการเช้านี้นะครับสำหรับการตกปลาด้วยคันไม้ไผ่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ